เราใช่ไหม
มีภาพกิจกรรมอะค่ะท่าน
ตัวนี้
ที่มีที่รอโบราณ
สูตรโบราณ
ใช่ เพราะว่า
ใช่ถั่วเหลือง
ใช่ถั่วเหลือง
อ๋อ แล้ว อร่อยดี
แล้วก็ถ้ามลพิษแล้วก็กวนพื้นที่อะค่ะ เพราะอยู่กลางชุมชน
ครับ ทีนี้
โน้มป้ายข้างหน้านิดนึงครับ โน้มป้ายข้างหน้านิดนึงครับ
มันจะได้ไม่สะท้อน
โน้มป้ายมาข้างหน้านิดนึง
ไม่ใช่
โน้มไปข้างหน้า
Ya. Oh.
ค้าขายร่ำๆรวยๆ
ขอบคุณ
หลังจะมาเยี่ยม จะมาชิมขนม จะมีขยายขนมอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
ก็จะเป็นกะหรี่พับอะ
อ๋อ มาหลายๆ คนหน่อย หลายๆ คน
เอาไหนน้องตัวเองแบกู
รูปหล่อแล้ว
โอ้ ไม่มีแล้วผู้ใหญ่รูปหล่อ
คนใหม่
คนนี้นะ
ไฟแดง
ใช่
แต่ไฟอ่อนนะครับ พอเราจุดเสร็จปั๊บ เราค่อยๆ เร่ง เราจะใช้ความอุณหภูมิเท่าไหร่ 300 เนี่ย สมมติ 300 นะครับ
สองชั้นค่ะ
7 มีนาใช่ไหมครับ